วันนี้เรามารีวิวเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์กันบ้างครับ เป็นเวอร์เนียร์ที่เอาเท่าที่ผมมีแล้วกันเนี่ย ผมมีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะ ก็ไม่รู้จะซื้อมาทำบ้าอะไรหลายตัว <laughs> ตอนแรกผมซื้อนี่จะให้มันต้องไล่ไทม์ไลน์กันอีกอะ ตอนแรกผมก็ซื้อตัวนี้มาก่อนครับ เก้าสิบบาท เออ ถูกมากครับ ตัวนี้มันก็ใช้งานได้ ใช้งานได้ดีแหละ นี่ แต่ผมทำไปทำมาผมทำไอ้ที่ล็อกแบตมันหายเฉยเลย เนี่ยมันก็ใช้งานได้นะ แต่แต่ต้องล็อกแบตให้มันแน่นๆหน่อยเนี่ย ก็คือมันก็ใช้งานได้นี่ ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยเก้าสิบบาท มันจะวัสดุเป็นพลาสติกครับเนี่ย พลาสติกมันก็เลยบิดบิดงอได้ ทีนี้ผมก็ใช้มาได้สักพักละ ก็เลยอยากได้ใหม่ว่ะ อยากได้ใหม่ ผมก็เลยไปค้นหาครับ หาเพื่อจะซื้อใหม่ ก็เลยไปเจอเวอร์เนียตัวนี้มาก่อน นี่อันนี้ได้จากเตมูนะร้อยกว่าบาทเองนะ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เป็นเวอร์เนียร้อยห้าสิบมิลเหมือนกัน แล้วก็ขนาดหกนิ้ว เรามาดูกัน นี่ ครับ นี่ ตัวนี้มาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะร้อยกว่าบาทเองนะ แต่ว่าใน Shopee กับ Lazada ผมไม่เห็นมีขายนะ เห็นมีขายแค่ในเตมู เห็นมีขาย แต่ว่าคุณจะซื้อคุณต้องไปกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอมันลดราคา เดี๋ยวมันจะลดราคาให้ ตัวนี้จะให้ดู ร้อยกว่าบาทเอง ก็จะเป็นเวอร์เนียร้อยห้าสิบนี่ มาใหม่ๆเลยครับ มีคู่มือให้ด้วย คู่มือก็ยังมีมาให้เลย มี ที่ไขควงเอาไว้สำหรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ นี่ แล้วก็ดูตัวงานมันครับ เป็นไง งานโอเคเลยนะ น้ำหนักเยอะไปหน่อย มันหนักๆไปนิดนึงอะไม่รู้มันหนักอะไร หนักตรงหัวมันเนี่ย ก็แบตแบตเตอรี่มันจะเป็นแบตใหญ่อะ นี่ ตัวหนังสือตัวใหญ่มาก นี่ครับ แต่ขนาดมันกำลังพอดีมือน่ะ พอดีมือตัวหนังสือไม่เหมาะสำหรับคนแก่เลย <laughs> ตัวหนังสือมาเริ่มเลย หน่วยก็จะมีทั้งทั้งนิ้ว เป็นนิ้วแล้วก็เป็นเซนติเมตร ดีอยู่นะครับตัวเนี้ย ร้อยกว่าบาทเอง นี่ ก็วัดได้ทั่วไป เหมือนเวอร์เนียทั่วไปแหละครับ แต่เรื่องความเที่ยงตรงเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน มันจะเที่ยงตรงขนาดไหน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปแคลมันไง และราคามันแค่ร้อยกว่าบาทเอง ก็มีสวิตช์ปิดเปิด set zero ได้ เปลี่ยนหน่วย เป็น เป็นเซนติเมตร เป็นนิ้วได้หมดครับ แบตเตอรี่มันจะแอบอยู่ ตรงนี้ไม่รู้แกะไง เนี่ย น่าจะเป็นแบตก้อนใหญ่ ข้อดีของแบตก้อนใหญ่ก็คือ มันไม่ค่อยดับอะ ไม่รู้เหมือนกัน แกะยังไง แต่แต่ไม่แกะให้ดูแล้วกัน แต่เป็นแบตก้อนใหญ่นะ ไอ้ก้อนก้อนกลมๆใหญ่ๆเหมือนพวกรีโมทของมอเตอร์ไซค์รีโมทรถยนต์อะ ตัวนี้ แล้วก็ข้อข้อดีก็คือมันทำให้แบตมันอืดไง ก้อนมันใหญ่ไง มันก็เลยอืดกระแสมันเยอะ เนาะ ก็ผ่านกันไปตัวนี้ เดี๋ยวเก็บกันก่อน เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่ง ตอนแรกผมได้ตัวนี้มาแล้ว อืม แล้วทีนี้ไอ้เตมูมันดันมาลดราคาให้ผมอีก เออ ผมก็เลยเอาวะ ซื้ออีกตัวหนึ่งเลยแล้วกัน เดี๋ยวแล้วทำไมตัวนี้ไม่ดับวะเนี่ย เดี๋ยว โอเคครับ เก็บแล้วครับ อืม ตัวนี้ก็เก็บกันเกิน ไม่ได้ใช้ นี่ คู่มือก็เก็บไป เดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายผมก็ ไปซื้อจากเตมูเหมือนกัน เหมือนกัน เป็นเวอร์เนียสองร้อยครับ ตัวนี้น่าจะได้มาประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะ สองร้อยกว่าบาท ราคาก็แพงกว่ากันหน่อย พอดีมันลดราคาน่ะ ผมก็เลยซื้อ จริงๆผมอยากได้สามร้อยมิลมากกว่านะ แต่ว่าสามร้อยมิลผมหาราคาแล้วแม่งมีแต่เป็นพันเลย ราคาพันกว่าหมดเลย ก็ไม่ได้ซื้อครับ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ ตัวนี้มันจะแถมแบตเตอรี่มาให้สองก้อนนะ เนี่ย ผมใช้ไปแล้วก้อนหนึ่ง แล้วก็ไขควงมันก็จะแถมมาให้ด้วย ว่าเพื่อทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ตัวนี้ ใหญ่นะ น้ำหนักไม่หนัก ไม่หนักเท่าไหร่นะ มันเบากว่าไอ้ตัวนู้นอีก เพราะหัวมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็มีไขควงแถมมาให้ไว้สำหรับเปลี่ยนแบต แต่นี่เป็นแบตรุ่นก้อนเล็กนะ อันนี้พอเลื่อนก็จะติดเลยเห็นไหม สามารถเปลี่ยนหน่วยได้เหมือนกัน เป็นเซนติเมตร เป็นนิ้ว มี on off มี zero แค่นี้เอง ใช้งานง่ายๆครับ แต่ตัวนี้ผมว่าตรงขอบขอบมันจะคมๆไปนิดหนึ่งนะ มันจับแล้วมัน มัน มันจะสะดุดสะดุดเหมือนมันจะคมๆนิดหนึ่ง มันไม่ค่อยลบคมให้เท่าไหร่ นะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ เทียบกับราคาของมันที่ผมได้มาแค่สองร้อยกว่าบาทเอง เนี่ย แล้ววัสดุมันโอเคเลยอะ วัสดุมันดีไง เพราะว่ามันเป็นสแตนเลส สนิมก็คงไม่แดกหรอกครับ เนาะ ข้างหลังมีหน่วยอะไรบอกด้วย ส่วนใครสนใจจะสั่งซื้อ เดี๋ยวผมไปหาลิงก์ให้ก่อน ผมก็ไม่ชัวร์นะจะหาลิงก์ได้หรือเปล่า แต่ลิงก์เตมูนะมีแน่นอน แต่จริงๆอยากได้พวกลิงก์ Shopee Lazada เพราะว่า มัน มันอยู่ในไทยไง มันจะ ส่งไวครับ แต่ถ้าเตมูอ่ะ ถ้าคุณสั่งซื้ออ่ะ จะต้องรออยู่ประมาณ เจ็ดวันน่ะ ของถึงจะมาถึง แต่ก็ไม่เป็นไรเอาอะ เราไม่รีบ โอเคครับ ส่วนใครสนใจเดี๋ยว หาลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ไปละ สวัสดี